ประเด็นเรื่องของข่าวลือเนาะว่าปีหน้ามันจะมีการยุบสพงยุบสภา
อืม นี่บางคนบอกเก้าสิบวันจะยุบมั่งอะไรมั่งพี่เต้ไงล่าสุดพี่เต้บอกกี่วันนะเก้าสิบวันไหมถ้าผมจำไม่ผิด ไม่รู้แกไปได้ข่าวมาจากไหนนะ วันนี้คุณ
พี่เต้พี่เต้แกเอาข้อมูลมาจากไหน
นั่นนะสิเก้าสิบวันก็ดูเหมือนจะเร็วไปนะ
เขาก็คงจะไปฟังฟังจากบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆแล้วมั้งคะที่เขามาวิเคราะห์กัน
เออ ฮะนี่พี่เต้บอกไม่เกินเก้าสิบวันจะมียุบสภา
อืม
ซึ่งประเด็นก็คือเรื่องของยุบสภาเนี่ย มันดังขึ้นมาได้ยังไงพี่ตาแป๋ว
คือคือคือถ้าเราจะพูดถึงเรื่องลองไปดูสถานการณ์ไง
เออ ครับผม
วันนี้สถานการณ์ของพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยเขาเป็นยังไง
อืม
นะภาพต่างๆที่มันปรากฏออกสื่อมามันก็ทำให้หลายคนเริ่มประมวล
ครับ
นะความเห็นเห็นแย้งเห็นต่างของพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเบอร์ใหญ่อย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อืม ครับ
หลายคนก็เริ่มมองเอ๊ะทำไมมีความเห็นไม่ค่อยสอดรับกันเลย
อืมแต่เป็นความขัดแย้งเหรอ
คือคนก็มองไง คือคนเวลาเขามองการเมืองเขาก็มองว่าอ้าวขัดกันละขัดกันละ
เออ เออครับ
เอ้ยอย่างนี้ไปกันไม่รอดหรอกดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ยุบสภาแน่
อ่า
เออประมาณนี้
แต่ในความเป็นจริง
เราว่ายัง
อืม
คือคือเราเชื่อว่ายุบสภาแน่แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้
ครับ
คือเราเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยเขาไม่อยู่ครบเทอมหรอก
แต่น่าจะยุบแบบใกล้
คือก็ก็หลายคนบอกว่าปีหน้า
ๆ มันก็น่าจะเร็วนะเร็วไปไหม
ทีนี้ทีนี้คำถามคือทำไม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 เขาถึงมองว่าปีหน้าล่ะมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
เออ เออเออใช่ใช่
อ่ะก็ไปดูคดีความ
ครับ
ใช่ไหมเรื่องของคดีความ เรื่องของความ ไม่ ลงรอยอะไรกันหรือเปล่าใช่ไหมคะหลายคนก็เริ่มมองตรงนี้คดีหกข้อที่คุณธีรยุทธ์เองไปยื่น
ครับ อืม ครับ ไม่แต่ว่ายุบสภาคดีมันก็ยังดำเนินไปอยู่ดี มันก็ยังเป็นเพื่อไทยกับคุณทักษิณอยู่ดี
ก็ใช่ไง
แล้วจะรีบยุบไปทำไมล่ะ
มันก็มันก็คนละเรื่องไง
เออ
หลายคนก็มองว่าเริ่มมองไอ้ความ ไม่ ก็เรียกว่าอะไรนะไม่คล่องตัวอะไรหรือเปล่าของพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณกำลังห่วง
อืม ครับ
ท่านนายกอุ๊งอิ๊งหรือเปล่าเออหรือการต่อรองอะไรกันบางอย่าง
ลูกสาวอืม ครับ
ที่เริ่มงัดข้อกันหรือเปล่าอันอันนี้เราพยายามที่จะหาจะแกะรอยนะว่าทำไมเขาถึงมองว่ามันจะยุบสภา
อืม แกะรอยเสียงแว่วยุบสภา
ใช่ใช่ตอนแรกก็มองแบบนั้นตอนแรกตอนที่ตอนที่พรรคเพื่อไทยบอกจะมันจะหนุนไปในทิศทางเดียวกับพรรคประชาชนน่ะ
ครับ ครับ
ในเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ย หักและแสดงว่า มีมีดีลอะไรกันหรือเปล่า
อืม
กับพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยแสดงว่าจะหักกันแล้วนั่นแสดงว่าเดี๋ยวเขาจะยุบสภาหรอแต่พอเราไปเห็นเขาถอยอ่ะ
ครับ อืม อืม
พอเห็นเขาถอยเรื่องของนิรโทษกรรมอ่ะ
ครับ
คือโหวตคว่ำอ่ะแม้ว่าคนจะมีคนเพื่อไทยบางคนไม่กี่คนออกมา action โอ้ยไม่พอใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็มองเป็นธรรมดาการเมืองเราไม่เล่นกันหน้าเดียวหรอก
อืม
ถูกไหมการเมืองมันก็ต้องเล่นกันหลายหน้ามันต้องมี action หลายหน้า
ครับ
เออ action หนึ่งก็ต้องเรียกว่า พยุงประคอง
อืม
พรรคร่วม
ครับ
ด้านหนึ่งก็ต้องพยุงประคองฐานเสียงของตัวเองด้วยการแสดงจุดยืนบางอย่าง
อืม ครับ
เออ มันก็ต้องเล่นเอาไว้แบบนี้
เออ
นะเพราะว่าสไตล์ของคุณทักษิณนะเขา
ครับ
เขาไม่ได้เล่นอะไรแบบแบบทางเดียวอยู่แล้ว
อ่า มันก็จะกำกวมกำกวมแบบนี้แหละ
ใช่ใช่
อ่า
ดังนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำลังนั่งมองว่ามันมันจะมีเหตุผลอะไรที่จะนำไปสู่การยุบสภาได้
อือฮึ
ยุบสภาแล้วมีโอกาสชนะไหมอันนี้ต่างหากสำคัญ
ใช
ถ้าดูด้วยสถานการณ์
่ คือถ้ายุบไปแล้วแพ้เนี่ย ไม่มีใครอยากยุบหรอก
ก็ใช่ไงอย่างผอสุวิชาผอนิด้าเนี่ยของนิด้าโพลเขาออกมาพูดเหมือนกันว่ายุบตอนนี้ยังไงก็ยังไงก็ยังสู้ก้าวไกลไม่ได้แต่เอาจริงๆอ่ะวันนี้ด้วยกระแสของพรรคประชาชนเองเนี่ยก็ก็อ่อนแรงลงนะ
เออ ครับ อืม ก็ตามผลโพล
อ่าอ่อนแรงลงนะด้วยด้วยสถานการณ์ที่หลายคนประเมินจากสนามนายกอบจ
อืม ครับ
ต่างๆนะคะที่ก็ก็แพ้
อืม หลายสนามเลยแหละ
เออแพ้ระนาวเหมือนกันเพราะงั้นมันก็เป็นอะไรที่พรรคก้าวไกลตอนนี้ก็ถอยไปอยู่ที่ที่ตั้งของตัวเองเหมือนกันตั้งหลักของตัวเองเหมือนกันว่าในพื้นที่กรุงเทพครั้งหน้าเนี่ยตัวเองจะแลนสไลด์ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่ากันว่าคงไม่ได้เหมือนเดิม
อืม ครับ
เพราะงั้นมันก็เลยเชื่อมโยงกับพื้นที่ภาคใต้ที่พรรคก้าวไกลพยายามจะไปเอาตรงนั้นไงเพื่อมาทดแทนที่เขาอาจจะประเมินว่าในกรุงเทพเขาอาจจะไม่ได้เท่าเดิม
อืม ครับ อือฮึ
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าเพื่อไทยอาจมีโอกาสในการที่จะสอยคะแนนกลับมาเหมือนเดิมเพราะก้าวไกลจะเล่นอะไรในกรุงเทพอ่ะมีเราไม่มีลุงไม่มีแล้วลุงกลับบ้านหมดแล้วครั้งหน้าอาจจะไม่เหลือลุงเลย
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมเหลือแต่ลุงโทนี่กับกับกับ
ลุงป้อมนับด้วยไหม
ลุงป้อมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าว่าถึงแม้ท่านอยู่เนี่ยหลายคนก็อาจจะมองว่าอยู่เหมือนไม่อยู่หรือเปล่า
เออ กับ
ใช่ไหม
ลุงป้อมนี่เงียบไปนานแล้วนะ
ใช่ใช
อ่าโดนมีกระแสดีไอคอนจับมาเชื่อมโยงกลายเป็นเทวดานู่นนี่นั่น
่ อืม
ท่านก็เลือกที่จะนิ่งไปเลยดีกว่า
เออ
ขยับมากก็เจ็บตัว
เขาก็เขาก็เล็งหาจังหวะแหละนะเรื่องของคดีเนี่ยคดีของคุณทักษิณเนี่ยที่เขาก็หาจังหวะในการที่จะซ้ำอยู่เหมือนกัน
เออ กับ อ่า อ่า กลับมาที่พี่เต้ เก้าสิบ วันเร็วไปสำหรับการยุบสภา
อืม
ถ้าฟังจากที่คุณพี่ตาแป๋วพูด
ใช่
มัน impossible
ใช่
เป็นไปไม่ได้ แต่ปีหน้าไม่รู้
ปีหน้าถ้าไปดูก็ต้องดูเรื่องของคดีเนี่ยถ้าถ้าจะดูคดีผลคดีก็กลางกลางปีใช่ไหม
เออ กับ
ก็ต้องไปดูตอนนั้นนะมันก็น่าจะพอเริ่มเห็นทิศทางบางอย่าง
อืม อาจจะมีการยุบแล้วปรับทัพใหม่ไปในพรรคเพื่อไทย
อืมว่าว่ามันจะ ทีนี้อะคดีที่บอกว่ามีคดีคดีไหนมีความเป็นไปได้อ่ะ
อืม
คดีไหนอะมีความเป็นไปได้ในถึงในการถึงขั้นที่จะทำให้แบบโหต้องต้องรีบในการที่จะเทกระดานการเมืองกันเลยเหรอ
ก็ คือไอ้หกคดีนั้นมันก็คดีครอบงำหมดอ่ะ ที่คุณธีรยุทธ์เป็นคนฟ้องเนี่ยมันก็เป็น
อืม อืมคดีอะไร คดีชั้นสิบสี่อ่าชั้นสิบสี่นั้นเรื่องหนึ่งคดีครอบงำก็คือวันที่คุณเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้วันนั้นก็มี
เออ ครับ แล้วก็มีการหารือกันกับหลายพรรคการเมือง
อ่าใช่
เขาก็มองว่ามันไปเป็นการครอบงำมี
แต่ก็มีคำอธิบายมาบอกว่าวันนั้นเนี่ยที่เขาไปหารือที่บ้านจันทร์ส่องหล้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นเพียงแค่สถานที่ในการที่ไปเจอกัน
ครับ
คนที่นัดเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณทักษิณ
อืม
คนที่นัดคือนายแพทย์พรหมินทร์
เลิศสุรเดช
ใช่คุณหมอมิ้นเป็นคนนัดบรรดา
อืม ครับ
หัวหน้าหรือแกนนำพรรคการเมืองไปพูดคุยกัน
อืม
ใช่ไหมคะครั้งนี้ก็แน่นอนว่าบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆก็ต้องไปเป็นพยาน
ครับ
ว่าณวันนั้นในการพูดคุยวันนั้นคุณทักษิณอยู่ไหมอยู่ตรงไหน
อืม
เออใครเป็นประธานในการพูดคุยหารือคือวันนั้นพอพอนายกเศรษฐาถูกปลดแน่นอนพรรคต่างๆเขาต้องไปคุยกันดีว่าจะเอาใคร
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แน่นอนเขาก็ต้องถามอ่ะพรรคแกนนำอ่ะคุณเอาใครเพราะว่าพอคุณเศรษฐาหลุดคุณยังมีเบอร์เบอร์เบอร์สองเบอร์สามมีคุณอุ๊งอิ๊งมีอะไรนั่นอยู่สุดท้ายมาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งอย่างที่บอกไงแต่เรื่องของเรื่องก็คือหลายคนก็มองว่าเอาไปหารือไปหารือกับคุณทักษิณหรอคุณทักษิณมาเกี่ยวอะไร
ครับ อืม ครับ อืม ไปรับคำสั่ง
เออไปรับคำสั่งหรือเปล่านั่นแหละคือเป็นที่มาที่คุณธีรยุทธ์ไปร้อง
เออ เรื่องครอบงำ
แต่มันต้องมีหลักฐานอย่างที่บอกไง
อืม
อะไรอ่ะที่คุณทักษิณครอบงำมีหลักฐานมีคลิปเสียงมีภาพไหม
มันต้องชัดเจนเลยนะ
อ่า
ว่าแบบสั่งชี้นิ้วเลย
ใช่ใช่เพราะนั้นมันก็มันก็มีการยืนยันว่าคนที่นัดเนี่ยเขาก็มีไลน์ให้ดูกันว่าคุณหมอมิ้นเป็นคนเป็นคนนัด
เออ ครับ
เออก็ต้องอยู่ที่พยานของแต่ละพรรคการเมืองพรรคตัวแทนของพรรคต่างๆที่ไปอย่างภูมิใจไทยคุณอนุทินใช่ไหมคะ
อืม
เอ่อพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุณพีรพันธ์
ครับ
พรรคพลังประชารัฐคุณสันติพร้อมพัฒน์
ครับ
เอ่ออันนี้ก็ต้องดูว่าบรรดาพรรคอื่นเราเชื่อว่ามีปัญหาอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐคุณจะพยานของพรรคพลังประชารัฐน่ะ
อืม อืม จะพูดยังไง
คือคุณสันติพร้อมพัฒน์น่ะ
เพราะตอนนี้ไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว
ใช่แต่คุณสันติพร้อมพัฒน์น่ะในมุ้งของเขาเนี่ยก็มีท่าทีว่าครั้งหน้าอาจจะมาอยู่กับเพื่อไทยไง
เออ อ่า
เพราะงั้นคุณสันติพร้อมพัฒน์ก็พร้อมมากแล้วอะตอนนี้ในการที่จะไปอยู่เพื่อไทยแล้วอะ
ครับ จะหักกับเพื่อไทยเลยไหม อ่าจะกล้าหักไหม
เออใช่
นะฮะ
นั่นแหละ
ก็ถือว่า คือถ้ามองมุมนี้เหมือนทางด้านของเพื่อไทยก็ยังมีภาษีมากกว่า
อืม
เออ ก็ต้องรอลุ้น แต่เรื่อง แต่คนในพรรคเพื่อไทยเองก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องน่ากังวล
ใช่เรื่องนี้ไม่กังวลเรื่องชั้นสิบสี่ก็ต้องอยู่ที่พยานหลักฐานต่างๆโรงพยาบาล
เออ ครับ
เอ่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมราชทัณฑ์เอ่อต่างๆก็ต้องไปดู
คุณหมอนายแพทย์ทั้งหลาย ก็ต้องออกมาชี้แจง
และสุดท้ายเนี่ยทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยอันไหนน่าห่วงที่สุดก็มีคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหม
อืม ครับ
คดีคุณอุ๊งอิ๊งที่เขาบอกว่าก็น่าห่วงมากกว่าคดีอื่นๆเพียงแต่ว่าจะโดนไม่โดนยังไงก็อยู่ที่องค์กรกลางก็คือศาล
อืม ครับ
จะว่ายังไงนั่นเองมีคดีอะไรหนึ่งร้อยสิบสองคุณทักษิณ
ครับ
ซึ่งก็อีกนาน
อืม
ไม่ได้เป็นมันเป็นคดีสามศาลนะไม่ได้เป็นคดีศาลเดียว
ครับ
เออมันเป็นคดีที่ว่ากันยาวๆปีหน้าก็ยังไม่จบ
ต่อสู้กันอีกหลายปี
อืมเพราะงั้นก็ ก็ยังไม่เห็นแนวโน้ม
คือดูแล้วนิติสงครามไม่ใช่แรงบีบที่จะทำให้เกิดการยุบสภา
ใช่
แล้วอะไรทำให้เกิดข่าวลือก็งงเหมือนกัน
อืม ก็เป็นความพยายามในการปล่อยข่าวออกมาอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เออ มันก็ทำให้การเมืองมีอะไรแบบได้ได้แบบเรียกว่ากระชุ่มกระชวยแล้วกัน
ใช่ ใช
ไม่งั้นมันก็นิ่งไปหมดเหมือนกันนะ
่ อืม
บางทีมันก็อาจจะเป็นการปล่อยข่าวมาให้มันมีอะไรในทางการเมืองหน่อย
อืม คือวันนี้สำหรับพรรคเพื่อไทยเองอ่ะ
เออ
เอา เอาเรื่องแค่การจัดการกับปัญหาภายในก่อนดีกว่า
ครับ
เนาะ นั่นน่าจะเรื่องใหญ่กว่า
นั่นน่ะสิฮะนะครับ